อ่ะ วันที่หนึ่งสามหก วันนี้ ไป กลับกรุงเทพรู้สึกวิววิวว่าแบบ มาดูประเพลินมากตอนนี้ ไม่รู้ทำไม คิดถึงแฟน งงเง แต่ว่าก็ ก็ต้องกลับไปทำงานนะ เราที่นี้มีถ่ายงานด้วย ยาวๆไปเดี๋ยวเรารีบขับรถกลับไปกรุงเทพกัน เจอกัน ที่ไหนสักแห่ง โอเคมึนเออแล้วก็ขอโทษที่ vlog วันนี้มันช้าด้วยนะ เมื่อคืนมันแบบแก้งานโลแล้วเพลียแล้วก็หลับเลยโอเค ไปละ
นะไอ้เหี้ย บ่ายเท่าไหร่แล้ววะ บ่ายสองบ่ายสามแล้วมั้ง ไม่รู้แต่เดี๋ยวมีประชุมบ่ายสามกูแวะกินนี่เท็กซัส ปอนปอนไก่พวกมึงแล้วกันนะโอเค อืมพอแล้ว เหนื่อย ขับรถมาก็ง่วง เราแวะไปเอาของ ที่จะถ่ายพรุ่งนี้อืม เดี๋ยวรีบกลับไปประชุมกินก่อน ประชุมเสร็จก็น่าจะฟรีๆแล้วเพราะไอ้งานตัดเสร็จไปแล้วอืม พรุ่งนี้น่าจะสนุก ถ่ายแต่เช้าเลยไอ้เหี้ยโอเคไป กูลืมรีวิวไอ้เหี้ยอันเนี้ยเนี่ยของเท็กซัสอ่ะโคตรอร่อย เนี่ยที่มันเหมือนเป็นบริโต้เป็นเขาเรียกว่า wrap โคตรดีอร่อยจัด โคตรดีจริง จริงลองได้ แล้วก็ไก่วิงแซบก็ดีนะที่กินเมื่อกี้ ไปกินกัน ประมาณนั้น ลืมรีวิวกูจำได้ว่ากูติดรีวิวมึงไว้สองสามวันแล้วโอเคไป มา ถึง ห้องแล้วไม่ใช่ถึงห้อง ถึงหอ เดี๋ยวเอาของขึ้นไป ของเยอะมากไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูขนของขึ้นห้องก่อนแล้วเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันต้องรีบประชุมละใกล้บ่ายสามละโอเคเจอกันในห้อง ถึงห้องแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอีกสิบห้านาทีประชุม แล้วก็กูลืมเปิดปั๊มไอ้เหี้ยลืมเช็คลืมทุกอย่างเลยนึกว่าแบบมันออโต้ไปแล้ว เออ ปิดไว้ไงตอนนั้น <laughs> ชาร์จแบตแล้วก็เอาลืมไปเลยเออ เดี๋ยวประชุมก่อนแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปลองเลนส์เจ็ดสิบสองร้อยกันนะ ที่เอโร่เช่ามาให้ ไปเริ่มทำงาน นะ ไม่มีอะไร เหนื่อย แต่ว่าตอนนี้โอเคขึ้นแล้วเหมือนได้กินข้าว เท็กซัสมันอร่อยจริงนะเว้ย พวกมึงไปลอง ไม่ได้รับตังค์อะไรทั้งสิ้น แต่ว่าเยี่ยมไป ไม่ปิดหรอก
เฮ้ยเย็นละ นี่กูเรียนวิธีใช้โรนินอยู่ ก็คืออันนี้ ชาร์จแบตอยู่ ใช้ไอโล่มันเช่ามา แล้วก็ไอ set balance นะกูน่าจะเซตได้แล้ว แต่ว่าไอเรื่องยิบย่อยอย่างอื่นอ่ะกูไม่รู้ ก็เลยต้องโทรเรียกไอเพชร ซึ่งตอนแรกอ่ะ <coughs> เหี้ยเพชรเขาจะถ่ายกับกู จะไปถ่ายกับกู ตอนนี้ก็ไม่รู้เป็นไรชิ่งกูไปแล้ว แต่ว่าก็ให้แม่ง <laughs> มาสอนกูอยู่ดี เยี่ยวันนี้ก็จริงๆก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมาก task อะไรที่มี issue ก็คิดวิธีแก้แล้ว เดี๋ยวน่าจะได้มีเวลา code แก้ ส่วนอย่างอื่นเนาะ ก็ ก็คงรอเนี่ย set up ไอ้นี่ พรุ่งนี้มันตื่นเช้าหกโมง เออ ข้าวเย็นก็ยังไม่ค่อยหิวว่ะ เดี๋ยวคงลงไปเซเว่นดึกๆแล้วมั้ง อืม เพราะว่าก็เพิ่งกินเท็กซัสไปตอนกี่โมงวะ ไปสองไปสามอ่ะ หรือถ้าหิวแล้วก็คงสั่งของกิน วันนี้อาจจะไม่ได้เล่นเกมนะ ก็เซตเรื่อง set up เรื่องพวกนี้ให้เสร็จเตรียมงานพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะได้ยาวๆ <coughs> แล้วก็ถ้าเสร็จก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง อืม ก็รอดูลุยงานพรุ่งนี้ เยอะเลย หลายที่เลย ดูจาก list ที่น้องกิจประสานงานเขาจัดการมาให้ก็เยอะเหมือนกัน อืม เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้แล้วกัน อืม วันนี้แค่นี้แหละไอ้เหี้ย กูเหนื่อยแล้ว ไม่นอนพักผ่อนเลยสัส timelapse ที่บอกว่าจะได้ถ่ายก็ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายป่ะ แต่ลองเจ็ดสิบสองร้อยแล้ว มันก็ยังไม่ใช่ระยะที่แบบ ไอ้เหี้ยเฮ้ย ลองแล้วนะ แต่ยังไม่ชอบ อยากแบบเจาะมากกว่านี้ อาจจะต้องเรียนที่เดือดกว่านี้ เดี๋ยวรอดู ก็ถือว่าเอาเลนส์มาเล่นขำๆ ไปพักผ่อน สู้ๆนะมึง ใครที่ทำงาน ก็ยินดีด้วย พรุ่งนี้มึงได้วันหยุด แต่กูทำงาน มึงก็ดูกูทำงานไป ไม่รู้ว่าจะเก็บฟุตได้เยอะแค่ไหนแล้วกัน ตอนพักแอบเบรกถ่าย ค่อยดู เป็นการร่วมงานกับคนญี่ปุ่น น่าจะสนุก โอเค บ๊ายบาย